ส่งท้ายกันด้วยหนังเรื่องนี้แล้วกันค่ะ หรอยจังจ้าว
หืม
เดี๋ยวนะมันจะเป็น
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ
หรอยจังจ้า
โอ้ย
ว อ่ะเป็นหนังอะไรนะคะสำหรับค่าย
อร่อยจังเจ้า
ไฟว์ โฟร์ ทรี ทู Action นะคะ
อ๋อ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 
ก็ได้นำเหล่าบรรดาผู้กำกับผู้จัดแล้วก็นักแสดงนะคะ มาพูดถึงหนังเรื่องนี้กันอาจจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
เจอโควิดกันสี่รอบนะครับ ที่จะเข้าจะเข้าโรงแต่ว่า ด้วยความอดทนของทีมงานเองก็รอจังหวะ แล้วก็ทางโซนี่เองนะครับ ที่ให้โอกาสที่จะลงทาง เมเจอร์นะครับ เราถึงได้ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งตอนแรกก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่ แต่ก็รู้สึกดีใจอะครับที่ได้กลับเข้ามาฉาย อยากให้คนมาดูแล้วก็ป้องกันตัวเอง เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสภาพของภาพยนตร์ไทยด้วย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องหลอยช้างเจ้าอย่างเดียว เราก็อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนหนังไทยนะครับ
อยากจะให้ทุกคนมาดูหนังไทยกันเยอะๆ แล้วก็ตอนมาก็อย่างที่พี่ออสบอกค่ะ ก็คือป้องกันตัวเองแล้วก็มาดูเป็นกำลังใจให้กับหนังไทยด้วยกันหนังไทยจะได้แบบมีกำลังใจผลิตออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่หนังของเราอย่างเดียวทุก ๆ เรื่องเลยค่ะ ให้อุตสาหกรรมอันเนี้ยมันยังเดินต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นหนังที่ที่ในยามวิกฤตบ้านเมืองขนาดนี้ สภาพบ้านเมืองขนาดนี้ จากจะหาอะไรที่มันเพลินๆแล้วหายเครียดนะครับ ก็ก็อยากให้มาดูกัน เพราะว่าผมผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ นิยามผมเนี่ยมันไม่ใช่หนังตลก แต่ผมว่ามันเป็นหนังฮาแบบกวนๆนะครับ เป็นสไตล์เป็นสไตล์เขาเรียกสไตล์สมัยใหม่ ซึ่งไม่มี พี่ๆตลกคาเฟ่เล่นเลย แต่มีมีมีเน็ตไอดอลก็ดีมีหลายๆคนก็ดีเนี่ยมาสร้างความฮากันดีกว่า
นี่นะคะนำแสดงโดยไปดูนะว่ามีใครกันบ้างนะคะ
อืม
คุณนิกกี้ณฉัตรค่ะคู่กับคุณพลอยภัทรากรนะมีมาย่าเนาะมีคุณอาร์มนะคะ
อืม อืม
มีคุณวอย มีคุณน้ำมีคุณชัดนะคะ มีคุณตะเนาะแล้วก็ด้านนักแสดงนำทั้งสองนะคะ ก็บอกว่าอย่าลืมนะช่วยมาสนับสนุนหนังไทยกันด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็น่าจะเป็นแบบ feel romantic comedy นะอันนั้นดิเออนั้นเอานิกกี้
อืม
แหม
<laughs> อะไรดีดีอีอี
นาดี้ณเดชน์นิกกี้เออนิกกี้นะคะมาเป็นนักแสดงนำด้วยเรื่องนี้ก็ต้องมีเสียงหัวเราะแน่นอน
ดีดีอีอีอ๋อโอเค โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ ร้อยร้อยร้อยเออดิกกี้ก็เป็นแบบคนใต้ด้วยนะ
ร้อยจัง ร้อยจังเจ้า
ร้อยจังเจ้าเหมือนใต้กับเหนือ
เหมือนเหมือนขึ้นใต้ลงเหนือไหม
ใช่แบบเหมือนผสมผสานกันอะเนาะเออเออเออรอดูน่าสนุกดีอะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
นะคะอ่ะติดตามกันด้วยละกันคุณผู้ชมค่ะ